สวัสดีครับ วันนี้ Baby หลับอยู่ เรา อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราโดยพระเจ้าของพระองค์ให้เราวางใจอย่างสงบ อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับ ผมพูดค่อยๆเพราะว่ากลัวเบบี้ตื่น นะเรามาดูสดุดี131กัน นะครับเดี๋ยวค่อยๆนะ เอาละครับเบบี้ไปละสดุดี131บทเพลงแสดงความวางใจอย่างสงบ ข้าแต่พระยาเวห์ ใจของข้าพระองค์มิได้เห่อเหิม และตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โตหรือเรื่องอัศจรรย์เกินตัวของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้ว อิสราเอลเอ๋ยจงหวังในพระยาเวห์ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ นะครับ พระคัมภีร์วันนี้นะครับเมื่อวานถ้าใครดูเวอร์ชัน2นะจะเห็นว่ามีเรื่องยามใช่ไหมครับยามนะครับ พระคัมภีร์บอกเราถึงยาม วันนี้พูดถึง baby ครับเด็กครับเด็กที่ไหนที่อะไรครับ ที่นอนสงบอยู่ครับ นะครับพูดสองทีด้วยนะครับ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วนะครับ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วนะครับเราลองมาดูเวอร์ชันอื่นสิครับว่าเขาใช้คำว่าอะไร ก็น่าจะคล้ายๆกันอมตะธรรมครับ อมตะธรรมใช้คำว่าดังเด็กที่หย่านมแล้วอีกโอ้โหไม่มีคำอะไรเท่กว่านี้ครับอ่ะลองมาดู เอาแน่ๆเลยนะครับฉบับนี้ต้องแปลกแน่นอน อะไรนะลืมไปละ easy นะครับฉบับ easy เด็กที่หย่านมโอ้ไม่มีคำพูดอะไรมากกว่านี้เรามาดูทั้งหมดด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ไม่ใช่คนเย่อหยิ่ง ไม่วางมาดใหญ่โต ไม่ชอบทำงานที่เพ้อฝันใหญ่โต หรือทำในสิ่งที่ยากเกินตัว ใช่แล้วข้าพเจ้าทำจิตใจตัวเองสงบนิ่ง เหมือนเด็กที่หย่านมแล้วอยู่ในอ้อมแขนของแม่ จิตใจของข้าพเจ้าสงบนิ่งเหมือนเด็กคนนั้น อิสราเอลเอ๋ยฝากความหวังของเจ้าไว้กับพระยาเวห์ทั้งเดี๋ยวนี้และตลอดไปนะครับ พระวจนะพระเจ้ากำลังบอกเรานะครับว่าวันนี้เรา ทำแบบเด็กครับ เด็กมีอะไรที่ลักษณะเด่นบ้างครับเด็กหย่านมก็ไม่โวยวายนะครับ กินอาหารได้แล้วนะครับเริ่มหนักท้องเริ่มหลับได้ยาวขึ้น ใช่ไหมครับเด็กที่หย่านมแล้วนะครับสงบ นะครับก็เป็นอารมณ์ที่เวลาเขาหลับครับ สงบนิ่งนะครับ เวลาดูเด็กเล็กๆหลับนะครับน่าจะนอนตามเลยนะครับผมเคยเฝ้าเลี้ยงลูกนะครับ นั่งดูลูกหลับนั่งไปนั่งมาพ่อหลับตามนะครับ เด็กหลับนี่มันน่าหลับจริงๆครับดูสงบนะครับ แล้วก็ทำให้คิดถึงได้ว่าเวลาจิตใจที่ไว้วางใจพระเจ้าเป็นไงครับก็เป็นแบบนั้นนะครับแบบเด็กๆครับ เมื่อวานเราเรียนแบบยามนะครับที่จะตื่นอยู่รอเวลาเช้าใช่ไหมครับ วันนี้เราเรียนแบบ ทารกเล็กๆทารกที่หย่านมแล้วนะครับ ก็ไม่เรียกทารกแล้วนะเด็กที่หย่านมแล้วนะครับ สงบอยู่ที่อกมารดานะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้พระเจ้าตรัสอะไรกับคุณบ้างครับ พระเจ้าอาจจะบอกว่าคุณ ทำดีแล้วนะครับ คุณไม่ได้หยิ่งยโสนะครับ วันนี้มันมีคำหลายคำนะครับที่เราเห็นเราก็อาจจะคิดตกใจว่ามันใช่เราหรือไม่เนี่ยไม่ใช่เนาะ เห่อเหิมอย่างเงี้ยนะครับ ยโสนะครับใหญ่โตนะครับอัศจรรย์นะครับ แต่ว่าเรากลับมาที่ เราไปครับสงบ ระงับจิตใจนะครับเหมือนเด็กที่หย่านมแล้วครับ วันนี้ถ้าพระเจ้าตรัสกับเราว่าให้ระมัดระวังเรื่องอะไรที่จะนำไปสู่ความเห่อเหิมสู่ความยโส สู่เรื่องที่ใหญ่โตนะครับ ก็ทำได้นะครับแต่ว่าขอให้รู้ไว้ว่าจิตใจเราสงบ แล้วก็อยู่กับพระเจ้านะครับ วางใจในพระเจ้าสงบเหมือนเด็กที่หลับสบายครับถ้าวันนี้อะไรบางอย่างทำให้คุณวุ่นใจแล้วก็จิตใจไม่สงบนะครับวันนี้เรามา ค่อยๆกัน ว่าเบบี้หลับนะครับเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าดีไหมครับ ทูลพระเจ้าแล้วกันนะครับอะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่สงบนะครับเพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้จากการวางใจอย่างสงบ ผมอยากอธิษฐานเผื่อคุณนะครับ ไม่ว่าวันนี้จะมีอะไรทำให้เราไม่สงบ แต่พระเจ้าสอนเราแล้วครับเรื่องนี้ครับ ขอพระเจ้าช่วยเราเลยครับให้วันนี้ให้คืนนี้ได้หลับสงบอย่างเด็กที่หย่านมแล้วครับ นอนอย่างสบาย เพราะความไว้วางใจพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าครับเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนเรื่องของการวางใจ พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าหลายครั้งเราไม่ใช่เป็นเด็กเราโตเราก็เป็นคนโตอยู่เสมอเป็นผู้ใหญ่อยู่เสมอแต่เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าเราเป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่ง เราต้องเรียนรู้จักเด็กเล็กๆที่จะ ไว้วางใจพระองค์ เป็นเด็กเล็กๆที่จะไม่ได้เห่อเหิมไม่ได้หยิ่งยโสไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องอะไรที่ใหญ่โตเกินตัว ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีกำลังถ้าพระเจ้าจะให้เราทำเรื่องใหญ่โตขอพระเจ้าให้เรามีกำลังมีเครื่องมือมีอะไรที่เราจะสามารถใช้กับงานนั้นได้พระเจ้าให้เรามีกำลังมากพอให้เรามีคนมากพอให้เรามีทรัพย์สินที่จะทำงานเหล่านั้นได้ พระเจ้าขอพระองค์จัดเตรียมทุกอย่างพระเจ้าเพราะเราเป็นลูกของพระองค์เราเป็นเด็กเล็กๆของพระองค์ที่เข้ามาทุกครั้งและเข้ามาพึ่งในพระองค์ไว้วางใจในพระองค์ไม่ว่าจะเรื่องสิ่งใดที่มันดูเหมือนใหญ่เกินไปพระเจ้าไม่มีอะไรใหญ่กว่าพระเจ้าข้าพระองค์เชื่อพระเจ้าทำได้ พระเจ้าให้เราไว้วางใจพระองค์เหมือนเด็กคนหนึ่งที่วันนี้เดี๋ยวเราจะ ได้พักผ่อนกัน และเราก็จะวางใจพระองค์ เราก็จะหลับสบาย ในที่สุดเราตื่นมาพรุ่งนี้เราก็จะมีเรี่ยวแรงในการทำงานนั้นต่อไป เราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนวันนี้ที่เขาจะได้รับ การพักสงบในพระเจ้า เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านอ๋อลืมไปวันนี้ต้องเงียบๆหน่อยครับ เบบี้หลับอยู่เดี๋ยวไปดูเบบี้กันครับยังหลับไหม ยังหลับอยู่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ และเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ